ริชาของวันนี้ริชาริชา
วันหยุดสบายๆแบบนี้นะครับเราขอเอาใจคนรักครอบครัวกันสัหน่อยครับไปเติมรอยยิ้มและก็ความน่ารักของสาวน้อยริชากันต่อนะครับกับทริปการเดินทางสุดพิเศษ บนดินแดนสวรรค์สุดขอบโลกประเทศนิวซีแลนด์ครับ
ยินดีต้อนรับสู่ Viewfinder Dreamlist ครับ เรายังคงออกเดินทางตามความฝันกันแบบครอบครัวสุขสันต์นะฮะ ข้างหลังเขากำลังสนุกสนานกันอยู่นะครับ ก็เราอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ครับ อยู่ที่บริเวณเกาะใต้ครับ ตอนนี้เราออกจาก Lake Tekapo แล้วครับ เพื่อที่จะมุ่งหน้าไปยัง mountcook mountcook เนี่ยเป็นภูเขาที่สูงที่สุดในประเทศนิวซีแลนด์ ซึ่งเขาบอกว่าตรงนั้นเนี่ยเปรียบเสมือนหลังคาของนิวซีแลนด์เลยนะฮะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยให้ชื่อว่า Southern Alps นะฮะ เป็นเทือกเขาแอลป์ของซีกโลกใต้นะครับ ซึ่งก็จะปกคลุมไปด้วยหิมะตลอดทั้งปีนะครับ ทางด้านบน เดี๋ยวเราจะไปลุยกันนะฮะ
จากบริเวณทะเลสาบทีคาโปนะครับเรามุ่งหน้ากันต่อครับเพื่อไปสัมผัสกับความงดงามของเทือกเขา mountcook เทือกเขาที่สูงเปรียบเสมือนหลังคาแห่งนิวซีแลนด์ครับตลอดเส้นทางที่มุ่งหน้าไป mountcook นั้นนะครับถือว่าเป็นบริเวณที่มีภูมิทัศน์สวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งในนิวซีแลนด์ครับ
ขับมาเรื่อยๆครับ เราก็ขับเข้ามาอยู่ใน เมฆเลยฮะ เป็นเหมือนทะเลหมอกเนี่ยนะฮะ มันแบบ มืดไปเลยอ่ะ แปลกดี นะครับ เมื่อกี้ยังฟ้าเปิดๆอยู่เลย ตอนนี้เข้ามาอยู่ในเมฆแล้วครับ ไม่รู้ว่าไปถึงทะเลสาบเราจะเห็นวิวหรือเปล่านะครับ จุดจอดตรงนี้ฮะ มีชื่อว่าเลค ปูกากิ โอ้ ฟ้าเปิดมาให้เรานิดนึงพอดี เมื่อกี้ขับผ่านเมฆมาเลย จริงๆ ข้างหลังเนี่ยจะเป็นเทือกเขา Southern Alps นะครับ เดี๋ยวเราจะต้องเดินทางไป ตามแผนการของเราเนี่ย คือเราจะต้องเลี้ยวขวาข้างหน้าเนี่ย แล้วก็เลาะ ตามทะเลสาบขึ้นไปที่mountcookทางด้านบนนะครับ แต่ว่าฟ้าปิดอย่างนี้ไม่รู้ว่าเราไปแล้วมันจะสวยไหมฮะ ก็ต้องตัดสินใจนะ เดี๋ยวไปถามข้อมูลเขาดีกว่าว่าฟ้าปิดๆแบบนี้เนี่ยขับรถเข้าไปมันจะเหมาะไหม แล้วตอนนี้3 โมงแล้ว ถ้าไปถึงมันจะยังสวยไหม เพราะว่า เราก็อยากไปถึงให้มันสวยๆอ่ะ ก็สองจิตสองใจครับ
ตลอดทางที่เราขับรถไปนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสังเกตให้ดีเนี่ยจะมีป้ายที่มีรูปตัว I ครับ ซึ่งนั่นก็คือจุดที่ตั้งของ Information Center ที่เราสามารถหาข้อมูลของแหล่งท่องเที่ยว และรวมไปถึงที่พักค้างคืนในที่ต่างๆสำหรับทุกๆวันได้นะครับ
ได้ข้อมูลแล้วครับ เพราะถ้าเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไป mountcook เลย เพราะว่ามันอยู่ใกล้ mountcook เราอยากไปแล้วก็อยากเห็นภูเขาใกล้ๆ แต่ว่า วันนี้ฟ้าปิดไม่เป็นไร พรุ่งนี้เช้าค่อยเปิดแล้วก็ขับรถลุยขึ้นไป ตอนนี้ก็จะอยู่ใกล้ๆกับ lake เหมือนกันนะครับ แล้วก็มี power site เพราะว่าเราต้องการเสียบไฟชาร์จกล้องนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะไปที่นี่แหละ ที่ Explore Aoki Mount Cook Glen Tanner Park แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยขับรถขึ้นไปให้ถึงตีน Mount Cook แล้วไปถ่ายทำตรงนั้น ขับรถมาถึงกับต้องจอดครับ เพราะว่าถนนและวิวมันสวยมากเลยอ่ะ นี่ขนาดมาวันฟ้าเน่าๆนะครับ วันฟ้าปิดๆเนี่ยยังสวยขนาดนี้เลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ขากลับออกมานี่น่าจะสวยนะ ถ้าฟ้าเปิดอ่ะ เราจะเห็นภูเขาหิมะทางด้านบนฮะ นั่นคือ mountcook มาแล้วมาเมียเมียมานี่มา ฮะ สวยไหม
สวย
สวยมากเลยอ่ะ
อืม
เนี่ยดูต้นไม้มันเริ่มเปลี่ยนสีแล้วดูดิ
เปลี่ยนสีเยอะแดงแดงเลย
นะ ต้นเล็กๆมันจะเปลี่ยนก่อน มันจะทิ้งใบก่อน
อือหือ
แล้วก็ต้นใหญ่ๆก็จะทิ้งใบทีหลัง
บรรยากาศสุดแสนโรแมนติกขนาดนี้คุณภูริและคุณแอนก็ไม่พลาดที่จะเก็บโมเมนต์ความสุขแบบนี้ไว้ในความทรงจำของการเดินทางครั้งนี้กันซะหน่อยนะครับ
เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ลูกหลับแล้วถ่ายรูปได้
ลูกหลับตอนนี้เป็นช่วงโอกาสทองที่ออกมายืนจูจี
ที่แม่ได้เปิดหูเปิดตา ให้สูดอากาศหายใจมั่ง
สวยจริงๆ จากนี้ไปแคมป์ของเราแค่ครึ่งชั่วโมงเอง
แต่วันนี้เรารีบไปเหอะเพราะว่าอย่างเมื่อวานไปถึงเลททุกอย่างมันฉุกละหุกวันนี้เราต้องรีบไปตั้ง
ตั้งแคมป์ทำอาหารให้ลูกทำอาหารให้ผู้ใหญ่
ตัวตั้งแคมป์เลย ใช่จะได้ enjoy หน่อย
เสียบปลั๊กชาร์จแบตโอเคไป
ขอขอบคุณ Isuzu D-Max Blue Power นวัตกรรมเปลี่ยนโลก
ฝนหยุดตกแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ Glentanner Holiday Park ครับ เป็น Holiday Park ที่เรามาจอดรถ RV ของเราเสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็นอนค้างคืนกันที่นี่ เพราะว่าเราจะมุ่งหน้าไปเที่ยวข้างหลังนั่นครับ นั่นคือ mountcook อยู่ทางด้านนู้นครับ ที่ Glentanner เนี่ยเป็นจุดจอดรถ RV ที่ไม่ได้มีวิวเปิดๆเหมือนที่ Lake Tekapo นะครับ แต่ผมชอบนะ เพราะว่ามันบรรยากาศมันเป็น park จริงๆ แล้วก็เดี๋ยวจะไปตามหาครับ จะให้ลูกให้เห็นกระต่ายนะ กระต่ายเต็มเลย
บริเวณ Glentanner Campsite นะครับตั้งอยู่บริเวณปลายสุดของทะเลสาบปูกากินะครับซึ่งเป็นที่พักที่เราสามารถสัมผัสกับธรรมชาติได้อย่างใกล้ชิด เราได้อยู่ท่ามกลางต้นสนสีทอง และก็ถูกโอบล้อมไปด้วยเทือกเขาสูงที่ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ และก็ปุยเมฆสีขาว เป็นภาพสวยงามที่สุดแสนจะบรรยายจริงๆครับ
เดี๋ยวอีกสักประมาณ ครึ่งชั่วโมงครับ เราน่าจะต้องออกเดินทางละ ผมอยากเดินทางเข้าไปดู ตรงจุดที่เป็น mountcook ข้างในฮะ เขาบอกว่าแค่ 15-20 นาทีเองก็ถึงละ จากจุดนี้ จาก Glentanner Holiday Park เนี่ยนะครับไป Mount Cook เนี่ยใช้เวลาประมาณสัก 12 นาทีนะฮะ จริง ๆ แล้วมันก็เป็นช่องเขาอย่างนี้แหละ ฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็นภูเขาหิมะหมด แต่ว่าเราก็มาวันห่วยๆอีกแล้ว คือแบบมาแล้วก็ฟ้าปิดอะไรเงี้ยมันก็เป็นดวงอะนะ ผมว่าจริง ๆ การเดินทางท่องเที่ยวมันไม่ใช่ว่าฟ้ามันจะเปิดทุกวัน การเดินทางมันก็มีทั้งดีและไม่ดีมันก็เหมือนชีวิตเรานะฮะ บางช่วงก็ดี บางช่วงก็ไม่ดีก็ โอเค อย่าไปคิดอะไรมากครับ เดี๋ยวไปให้ถึงตรงจุดที่เราจะไปนะครับ mountcook แล้วก็ซื้อกาแฟสักแก้วหนึ่งนะฮะ
วิวระหว่างทางในวันนี้นะครับเป็นบรรยากาศที่แตกต่างจากวันอื่นๆครับเราขับรถอยู่ท่ามกลางหุบเขาสูงที่ถูกแต่งแต้มด้วย glacier น้ำแข็ง เป็นภาพที่สวยงามแปลกตาไปอีกแบบครับ
ตรงนี้ผมว่าน่าจะเป็นจุดที่ผมถ่ายได้สวยที่สุดแล้ว เพราะว่าถ้าเข้าไปใกล้กว่านี้เราก็จะใกล้ธารน้ำแข็งเข้าไป มันก็จะเสยๆแล้ว ที่เห็นข้างหน้านั่น mountcook ฮะ อันยิ่งใหญ่ อยู่ข้างหลังทางด้านบนนะครับ ตรงเทือกเขาบริเวณนี้ทั้งหมดเนี่ยที่เขาเรียกว่า Southern Alps เราจะเห็นตรงนั้นเนี่ยยังเห็นเป็นธารน้ำแข็งไหลลงมาเลยฮะ เป็น glacier ไหลลงมาเลยไหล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 ลงมา มีบุญแค่นี้ สงสัยต้องกลับมาซ้ำใหม่ครับ แต่ว่าความสวยงามก็คือว่าระหว่างทางที่เข้ามาเนี่ยมันจะเป็น valley ครับสองข้างทางเนี่ยจะเป็นภูเขา แล้วก็เป็นถนนโดดๆเลย ไม่มีสายไฟฟ้า ไม่มีเสาไฟฟ้าให้มาลกหูลกตา แล้วก็เป็นถนนเนี่ยลัดเลาะไปเรื่อยๆ มันจะเป็นคล้ายๆกับธารน้ำแข็งที่ละลายเป็นแม่น้ำละลายเป็น ลำธารเนี่ยไหลออกไปสู่ lake เป็น Lake ปูกากิ ซึ่งน้ำเนี่ยจะมาจากธารน้ำแข็งทำให้น้ำเนี่ยออกเป็นสีฟ้าอ่อนๆเดี๋ยวเราไปจอดดูกันจุดที่สวยๆ สวยที่สุดเลยที่มีชื่อว่า Peter Lookout ขามาเราไม่ได้จอดตรงนั้นเนี่ยจะเห็นน้ำเป็นสีฟ้าเลย หวังว่าแดดจะออกตรงนั้นรีบไปครับ
วันนี้นะครับเหมือนสภาพอากาศจะไม่ค่อยเป็นใจให้เราเท่าไหร่นักนะครับแต่ก็ต้องเข้าใจครับว่าธรรมชาตินั้นเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถกำหนดได้แต่นี่แหละครับคือเสน่ห์ของการเดินทาง บริเวณ Peter's Lookout นะครับหรือจุดชมวิวปีเตอร์เป็นหนึ่งจุดแวะที่มีชื่อเสียงมากๆนะครับบนเส้นทางหมายเลข 80 นะครับที่มีภูมิทัศน์สวยงามมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศนิวซีแลนด์ตรงจุดนี้ครับเราสามารถสัมผัสกับสีฟ้าใสของทะเลสาบปูกากิและความงดงามของ mountcook ในระยะไกลได้พร้อมๆกันนะครับ
อู้ ถึงแล้วโอ้สวยงามมากๆฮะเราออกมาจาก mountcook ทางด้านในครับโชคดีที่เรายังได้เห็นความสวยงามอยู่บ้างนะ คือถ้ามาแบบ late กว่านี้อีกนิดนึงอาจจะฝนตกแล้วฮะเพราะว่าเมฆข้างหลังก็เริ่มมาแล้วตรงนี้ครับที่เขาบอกว่าเป็นจุดที่สวยมากๆในการมาจอดแล้วก็ดูฮะถนนที่โค้งไปตรงนี้มีชื่อว่า Peter Lookout คำว่า Lookout ของประเทศนิวซีแลนด์เนี่ยเปรียบเสมือนคำว่า Viewpoint ครับก็เปรียบเสมือนแบบว่าจุดจอดรถเพื่อจะ look out มองออกไปตรงนี้อาจจะคนที่ชื่อปีเตอร์เข้ามาเห็นเป็นคนแรกเขาก็เลยตั้งชื่อว่า Peter Lookout นะฮะ เดี๋ยวอาจจะเอาโต๊ะเก้าอี้ออกมาตั้งอะไรตรงนี้ผมว่าอาจจะหาอะไรกินง่ายๆตรงนี้ก่อนนะฮะลองท้อง
ไม่ต้องเป่าแล้วพี่มันเย็นลงมาถึ ถึงจะเย็นแล้วเนี่ย
ผมนิสัยผมชอบเป่ามันมีปัญหาอะไรกับผมบ้างเหรอรู้จักกันมา10
ต้องเป็นแบบว่า
ปีผมทำอย่างนี้ทุกครั้งในการกินอาหารก็บ่นทุกครั้ง
กินในรถอุ่นๆก็ไม่เอาต้องมานั่งกินแบบ viewfinder ต้องมานั่งกินแบบทรมานมีวิวอย่างเงี้ยเหรอ
อ้าว คุณนั่งกินในรถนี่คุณนั่งกินที่กรุงเทพก็ได้ห้องแคบๆเหมือนกันนี่มันดูนี่วิวนี่ดูเข้าไป
คุณแอนนั่งดู
มันมีโอกาสแค่ไหนที่คุณจะมานั่งดูวิว แล้วกินมาม่าผัดมันไม่ได้มีโอกาสบ่อยๆนะครับที่คุณจะได้มานั่งดูวิวแบบนี้นี่เห็นภูเขาหิมะข้างหลังไหมน่ะเห็นไหมเนี่ย มาโทษตอนนี้ให้คุณตาเลี้ยงลูกไปก่อนฮะเพราะว่าข้างนอกนี่หนาวมากเราไม่อยากให้ลูกออกมาสัมผัสอะไรหนาวๆแบบนี้ ก็เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวก็เข้าไปดูลูกไงแล้วก็ให้เขากินข้าวโอ้สว่างขึ้นเยอะ ขอโทษเอ้ย
จมูกเลือดไหลเป็นไรอ่ะ
โกนหนวด ก็ในห้องน้ำมันแคบผมก็โกนหนวดมันก็บาดจมูกตัวเอง <laughs> อะไรอ่ะ
แมลง
ก็จะตบก็บอก
ไม่ใช่จริงๆไม่รู้แมงมุมหรืออะไรอ่ะ
แมลงอะไร เหรอ
อุตส่าห์ช่วยชีวิตนะเนี่ย
โอ้สุดยอดเลย จริงๆมาแบบนี้เนี่ยมันก็ต้อง พกอุปกรณ์ที่เราล้างขวดนมเนี่ยเอามาด้วยนะ
ใช่ เพราะว่าตอนนี้ริชาเขาอยู่ในวัยที่แบบว่าหยิบจับทุกอย่างเข้าปากหมดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นของเล่นอะไรก็ตามอะไรเงี้ยเราก็ต้องล้างด้วยเหมือนกันอุปกรณ์การกินข้าวกินนมทุกอย่าง แล้วก็ที่เราเลือกเนี่ยเราจะต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่ทำจากธรรมชาติเป็นออร์แกนิกเพราะว่าอย่างที่บอกคือมันสัมผัสสิ่งที่เข้าปากลูกเราเพราะฉะนั้นเราจะเลือกเป็นพิเศษ
ใช่ ก็ต้องเลือกผลิตภัณฑ์ที่เรามั่นใจดีกว่าทีนี้ของพวกนี้มันต้องเป็นออร์แกนิกไงเพราะว่ามันเป็นของที่ใช้กับผลิตภัณฑ์ใช้กับชีวิตของเด็กอ่ะเราจะมาเอาของผู้ใหญ่อย่างที่ล้างของเรานะมาใช้ไม่ได้บางทีเราก็ทนต่อสารเคมีต่ออะไรมากกว่าลูกเราไง
ใช่ถูกต้อง อืม อืม ใช่ ถูกต้องและอีกอย่างหนึ่งสิ่งที่สำคัญคืออย่างพวกแบบว่าขวดนมหรืออะไรก็ตามเนี่ยเวลาเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นที่ล้างขวดนมของเด็กเนี่ยมันจะล้างพวกกลิ่นคาวนมเพราะว่านมแม่เนี่ยมันมีกลิ่นคาวเยอะแล้วมันมีคราบมันๆติดเยอะ
เนี่ยอันนี้ สกัดจากแตงกวา
อืมเห็นไหมก็จะทำจากธรรมชาติหมด
เห็นป่ะ ธรรมชาติทั้งนั้นออร์แกนิก
ลองอ่านดูสิ
ดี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 
นี่แหละนะเวลาเราเดินทางแบบนี้เราก็พกมาเองสบายใจสุด
พกมาด้วยสบายใจกว่า
ใช่
ลุ้นเที่ยวซีกโลกใต้ที่ประเทศนิวซีแลนด์ได้ง่ายๆ เพียงใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตเดบิตของกสิกรไทย ทุก 1,000 บาท รับสูงสุด 30 พิเศษเฉพาะผู้ชมรายการ 20 ท่านแรกที่ลงทะเบียน รูดล่าจุดพีคซีกโลกใต้ตอนนี้รับของที่ระลึกสุดพีคไปได้เลยฟรีๆ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เด็กดีนี่ความรักพิสูจน์ได้เพื่อลูก บาร์บีคิวพลาซ่า
เราออกจากปีเตอร์ลูกเอาแล้วครับ เพราะว่าเราต้องมุ่งหน้าไปยังเมืองที่มีชื่อว่า wanaka วันนี้เราจะไปนอนกันที่ wanaka ครับ ซึ่งเขาบอกว่าเป็นเมืองที่น่ารักมากๆ แล้วก็มีทะเลสาบเหมือนกัน เราจะไปนอนที่แคมป์ริมทะเลสาบเลยนะครับที่ wanaka ระหว่างทางเนี่ยผมอาจจะแวะเพื่อทิ้งของเสียก่อนนะฮะ มูมู ให้วัวข้ามถนนก่อนลูก มูมูเรียกเลยหันไปบอกให้มู มู
ไปแล้วไปแล้วมันไปแล้วมีตัวเบบีด้วย
มู เห็นไหม เห็น doggy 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 เขาช่วยเจ้าของเขาอยู่เห็นไหมลูกเห็นไหม doggy เห็นไหม doggy เขาช่วยเห็นไหม
โอ้ยไปกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สี่ตัว 2.9 กิโลเราจะถึง dump area นะครับ เป็นจุดที่เราสามารถทิ้งของเสียได้นะครับ
การท่องเที่ยวด้วยรถบ้านแบบนี้นะครับ ความสะอาดเป็นสิ่งที่สำคัญครับ โดยสิ่งปฏิกูลต่างๆ เมื่อเราใช้จนเต็มความจุแล้วนะครับ เราก็ต้องจัดการเคลียร์ทิ้งด้วยตัวเองครับ ซึ่งบริเวณเมืองต่างๆ จะมีจุด dump station ให้เราได้ปล่อยของเสียต่างๆ ในจุดที่กำหนดเอาไว้เท่านั้นครับ
อันนี้ก็ง่ายๆครับจริงๆเขามีท่อต่อเราแค่เอาท่อเราเสียบเข้าไปในท่อเขาก็ได้พ่อ มันก็ลงไปเหมือนกัน จริงๆน้ำที่เราเอามาเนี่ยน้ำใส่รถเรามาเนี่ยใส่มา100 ลิตรนะครับน้ำที่เขาเก็บไว้ในน้ำเสียของเราก็คือพวกน้ำล้างจาน น้ำอาบ shower หรือน้ำแปรงฟันเนี่ยก็จะรวมอยู่ในถังนี้ก็ปล่อย100 ลิตรก็จบ คือมันเป็นเรื่องที่คุณต้องทำใจไว้เลยฮะว่าคุณมาอยู่อย่างเงี้ย7-8 วัน 9 วัน 10 วันเนี่ยยังไงมันมีของเสียอยู่แล้วคุณก็ต้องทำใจในการเทของเสียทิ้งแบบนี้เลย หมดแล้ว100 ลิตรเรียบร้อย ปิดวาล์วบิดออกมาฟาบเข้าให้ ล็อกเข้าไป ฟาบจบ อันนี้แหละเรื่องใหญ่ละ อันนี้เป็น ผลิตภัณฑ์ของผมกับคุณแอนแล้วก็ริชา รวมกันนะครับ ไม่มีกลิ่น
ระเบียบดีนะครับ
ทุกอย่างเป็นระเบียบระบบ เรียบร้อยเบาหวิวเบาหวิว <laughs> เบาหวิว เรียบร้อยครับ ออกเดินทางไปถึง lakewanaka ดีกว่า ภรรยาขับรถครับ เป็นโอกาสดีที่เราจะได้ไปนอนกับลูก
คุณผู้ชมครับ ระหว่างที่เรามุ่งหน้าไปที่ทะเลสาบ wanaka นะครับ เป็นเส้นทางที่จะขับลัดเลาะไปตามขุนเขาอันน้อยใหญ่ ซึ่งเราจะผ่านจุดที่มีชื่อว่า Lindis Pass ครับ เป็นจุดชมวิวสำหรับพักรถ และเพื่อบันทึกความทรงจำบนถนนที่สวยงามตราตรึงใจแห่งนี้ด้วยนะครับ
สวยมาก ๆ ครับ Lindis Pass หมายถึงว่าช่องเขาฮะ เหมือนแบบกระดุงลาพาสหรืออะไรพวกนี้ก็คือช่องที่จะข้ามสูงสุดของเขานะครับ สวยจริงอ่ะ เห็นล่องเขาที่เราขับรถมา ซึ่งผมไม่ได้ขับ ผมสบายมาก ผมหนีไปนอนกับลูกมาแต่สวยนะ ตรงนี้ก็จะเห็นเป็นล่อง ทางด้านนี้ก็จะเห็นเป็นพระอาทิตย์กำลังจะตก สวยอ่ะ
เต็มอิ่มกับความอลังการของบริเวณลินดิสพาสกันไปแล้วนะครับ ก็ได้เวลาเดินทางกันต่อครับ ความงดงามของเมือง wanaka ยังคงรอเราอยู่ครับ น่าเสียดายครับที่เรามาถึงเมือง wanaka ก็ฟ้ามืดลงเสียแล้วนะครับ แต่หวังว่าเช้าวันพรุ่งนี้เราจะได้เจอกับความงดงามของทะเลสาบ wanaka ให้คุ้มค่ากับการเดินทางมาเยือนทะเลสาบแห่งนี้กันซะหน่อยนะครับ ทะเลสาบ wanaka ทะเลสาบที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับที่ 4 ของประเทศ เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงในด้านความงดงามของธรรมชาติอันบริสุทธิ์มากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศนิวซีแลนด์ และก็เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจสุดเงียบสงบ ท่ามกลางผืนน้ำเรียบใสดุจแผ่นกระจก และภูเขาน้อยใหญ่เรียงรายกันอย่างงดงามครับ
เช้านี้ครับเราตื่นมาอยู่ที่ เมืองชื่อ wanaka ครับ แต่ว่าเราแอบมาตรงมุมที่เงียบๆหน่อย ตรงนี้เนี่ยชื่อว่า Outlet Holiday Park ก็จะเป็นมุมเล็กๆ ซึ่งอยู่ริมทะเลสาบเลย ผมดีใจมากเลยอะที่ผมมีของเล่นใหม่ให้ลูกผม วันนี้ลูกผมมีของเล่นเป็นหินกับใบไม้ แต่นี่ชอบหินมากตอนนี้ จริงๆแล้วเราให้เขารู้จักเล่นหินเล่นทรายบ้างก็ดีนะครับ เพราะว่าที่บ้านเขาเนี่ยมีแต่ของเล่นแบบของเล่นจริงๆอะเต็มไปหมดเลยฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะเห็นของเล่นเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา แต่เขาจะเห็นหินเนี่ยเป็นสิ่งที่พิเศษมาก เพราะว่า เขาไม่ค่อยได้เห็นนะฮะ เขาไม่ค่อยได้เล่น ไม่ค่อยได้จับ ฉะนั้นตอนนี้เขาจะหวงหินก้อนนี้มาก แล้วก็จะโยนลงบาสอยู่อย่างเงี้ย เอามาชุดบาสหน่อยลูก ชุดบาสหน่อยเร็ว ชุดบาสหน่อย ชุดบาสหน่อย เก่งมาก ซึ่งเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับ เพราะว่าลูกผมก็จะเห็น อะไรที่มันเป็นธรรมชาติอย่างเงี้ย มันเป็นสิ่งที่มีค่าเนาะ ในอนาคตหนูก็รักหิน รักดินนะลูกนะ แล้วก็ช่วยดูแลธรรมชาตินะลูกนะ ดีไหมครับ ดีไหมอ่ะ โอ้ ชุดชุดชุดลงแล้ว เก่งมาก ลงมือ ตบมือ ตบมือ เอาละครับ เดี๋ยวรอคุณแม่แอนนะฮะ ทำอาหารให้เด็กน้อยกินกันดีกว่า ที่ wanaka เนี่ยเป็นเมืองท่องเที่ยวใหม่เลยนะฮะ เหมือนกับ queenstown นะครับ เมืองนี้กำลังแบบ happening มาก ๆ คือคนที่มาเที่ยว queenstown เนี่ยก็จะแวะมา wanaka เพราะเป็นเมืองเล็ก ๆ ที่น่ารักน่ารักเหมือน queenstown สมัยก่อน และที่เนี่ยมีแหล่งท่องเที่ยวให้เด็ก ๆ ไปเที่ยวด้วยอย่าง Passing World รวมไปถึงมี museum ต่างๆ เยอะแยะมากมายนะครับ ให้เดินถ่ายรูปได้ และพบกันสัปดาห์หน้าครับ ขอขอบคุณผลิตภัณฑ์เด็กดีนี่ ความรักพิสูจน์ได้เพื่อลูกครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณนะครับสายการบินแอร์เอเชียครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณรถยนต์อีซูซุนะครับที่อยู่กับ Viewfinder มาตลอดทั้งปีเลยนะครับ รวมไปถึงต้องขอขอบคุณนะฮะ Always Vacation ครับ ถ้าไม่มี Always Vacation จัดการทุกอย่างให้เนี่ยก็คงจะลำบากมากมาย ถ้าเผื่อใครอยากจะมาเที่ยวนิวซีแลนด์แบบง่ายๆ ให้เขาจัดการจองทุกอย่างให้เนี่ยตั้งแต่เริ่มทำวีซ่าจองตั๋วไปจนถึงวางแผนการเดินทาง เช่ารถที่พักร้านอาหารทำได้ทุกอย่าง ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยเข้าไปติดตามกันได้ในแฟนเพจของ Always Vacation ครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน เรา 3 คนก็ต้องลาไปแล้วครับ กลับมาพบกันได้ใหม่สัปดาห์หน้า เรายังคงอยู่ที่ประเทศนิวซีแลนด์ครับ สวัสดีครับ